ก็อยู่มาประมาณ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ 42 ปีนะครับ <laughs> ตั้งแต่เป็นสิบเอกนะครับ อยู่103มาตลอดนะครับ ก็ดีใจนะครับที่เห็น ความผูกพันและก็ความสมัครสมานสามัคคีของ พี่น้อง ของเรานะครับ ที่ได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้ นะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่ทูลนะครับพี่ทูล นะครับ <laughs> ที่ท่าน นะครับ ก็จะได้ไปประกอบอาชีพของท่านนะครับ จากงานรองก็จะมาเป็นงานหลักแล้วนะครับ ก็คงจะได้ซิ่งเต็มที่นะครับ และในโอกาสนี้ผมก็ นะครับ ไม่มีอะไรจะกล่าว ก็ขอขอบคุณขอบใจ นะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ได้ให้โอกาส ชมรมทหารเสือโพงดำนะครับ ได้มาร่วมงานครับ ชมรมทหารเสือโพงดำก็ ส่วนมากก็จะเป็นผู้อาวุโส นะครับผู้อาวุโสที่ มีประวัติในการรับราชการที่หน่วย133นะครับ ก็เป็นบ้านหลังที่สองนะครับ